อากาศเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว พยากรณ์อากาศวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม เตือน ให้ระวังฝนตกหนักในบางพื้นที่ ข่าวดีสำหรับผู้ที่รักฝน พยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นในภาคต่างๆของประเทศไทย และบางแห่งอาจมีฝนตกหนักภาคใต้มีโอกาสให้ฝนตกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการฝนแต่บางคนคงไม่ได้คิดว่ามันดีเหมือนกัน แต่ที่น่าสนใจคือกรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนผู้คนบริเวณตอนบนของประเทศว่าควรระวังสุขภาพ เนื่องจากกำลังอากาศที่เปลี่ยนแปลงขณะที่ภาคใต้ก็มีฝนตกหนักบางแห่งทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเดินทางและกิจกรรมกลางแจ้ง และนี่คือรายละเอียด ตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นตอนเช้าลมพัดจากทิศตะวันออก ภาคใต้ ฝนตกหนักบางแห่งมีคลื่นสูงในอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบนขอให้ชาวเรือระมัดระวัง ภาคเหนือ อากาศเย็นตอนเช้ามีฝน ฝนฟ้าคะนองบางส่วนร้อยและสิบของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนตกหนักบางแห่งอากาศเย็นตอนเช้ามีฝน ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคกลาง เมฆเป็นส่วนมากมีฝน ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออก มีฝน ฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกและตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากมีฝน ฝนฟ้าคะนองบางส่วน เตือนภัย ขอให้ประชาชนบริเวณต่างๆ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง คุณคิดว่าพยากรณ์อากาศนี้จะสอดคล้องกับสภาพอากาศจริงๆ หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น